สวัสดีแฟนเพจควายดำทำเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ควายดำทำเกษตรอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครพอดีวันนี้มาเที่ยวกับทางปุ๋ยโฮวคันไถนะครับ ที่เขาทำ โครงการเพิ่มข้าว ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสชวนควายดำมาเที่ยวก็เลยมาถ่ายบรรยากาศงานให้ดูนะครับ แล้วก็ ดูว่าโครงการนี้มันมีประโยชน์กับเกษตรกรอย่างไรนะครับ ก็เลยมาทำ vlog สั้นๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศแล้วก็ได้เห็นว่าโครงการที่ทางโฮวคันไถทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับเกษตรกรอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับ ก็เป็นไงครับบรรยากาศได้พาเดินดูรอบๆ ก็ต้องบอกว่างานที่คนมาค่อนข้างเยอะนะ สอบถามจากน้องๆเนี่ยเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยมากันเป็นหลักพันคนนะครับ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าโครงการเพิ่มข้าวเนี่ยทางปุ๋ยหัววัวคันไถเนี่ยก็ได้ทำมาเข้าปีที่ 3 แล้วนะครับ เฟสแรกก็เริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ เริ่มไม่กี่จังหวัดพอหลังจากที่ได้วิจัยจน มีผลสำเร็จก็ได้ขยายนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันกระจายไปทุกภาคนะครับ ต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ได้คุยกับทางน้องๆที่เป็นทีมวิจัย
โครงการเพิ่มข้าวของทางบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีนะคะ เป็นโครงการที่มีหลักการก็คือ 4 ข้อก็คือนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะของเกษตรกร แล้วก็เทคโนโลยีของบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมี แล้วก็แหล่งความรู้จากมหาลัย แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะมา merge รวมกัน ซึ่งหลักการของโครงการเนี่ยก็จะประมาณนี้ ทุกอย่างเนี่ยก็จะมา merge รวมกัน และเกิดเป็นโครงการเพิ่มข้าวขึ้นมาค่ะ ซึ่ง วัตถุประสงค์ของโครงการเพิ่มข้าวเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มผลผลิต เพิ่มคุณภาพชีวิตเกษตรกร เมื่อผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ รายได้และกำไรของเกษตรกรเพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะคะ ก็จะดีขึ้น คืออย่างปีแรกนะคะ เราก็จะเจาะพื้นที่แค่จังหวัดแค่อย่างภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้อะค่ะ พื้นที่ก็จะมีแค่จังหวัดละ1แปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเป็นปีที่2เราก็จะ ขยายผลด้วยการทำจังหวัดข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จากผลตอบรับนะคะ เกษตรกรก็เหมือนกับว่ายอมรับในนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีที่ทางเราทางมหาลัย แล้วก็ ของเราก็คือเอาภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็นวัตกรรมของเกษตรกรเนี่ยมารวมกันแล้วเหมือนกับว่าผลผลิตที่ได้อะค่ะมันเพิ่มขึ้นกำไรเขาเพิ่มขึ้นนะคะใช่รายได้เขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วย และด้วยปัจจุบันสถานการณ์ราคาปุ๋ยอะค่ะที่มันเพิ่มสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราก็บางอย่างเราก็พยายามให้เขาใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีที่แล้วก็เหมาะสมค่ะมันก็จะมีการลดต้นทุนลงไปอยู่ในนั้นด้วยใช่ค่ะเกษตรกรก็พอเขามีรายได้เพิ่มขึ้นมีกำไรเพิ่มขึ้นนะคะคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็ยอมรับในนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่เรานำเข้าไปแล้วก็มีการบอกต่อกันแล้วก็ใช้กันหมายถึงนวัตกรรมที่เรานำเข้าไปค่ะก็สามารถขยายผลไปยังแปลงข้างเคียงของเกษตรกรได้ค่ะเพิ่มข้าวของ
ครับ
บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีนะคะก็จะมีกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศไทยจริงๆเรา PR ผ่านทาง Facebook ปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถผลของโครงการเพิ่มข้าวแต่ละปีอะค่ะก็จะถูกโพสต์ลงบน Facebook สามารถถ้าสมมติว่าหาโพสต์ไม่เจอหรืออะไรไม่เจอสามารถทักมาที่ Facebook ปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถเพื่อขอแนวทางที่ใช้กับแต่ละพื้นที่แล้วก็ขอผลการทดลองผลผลิตหรือกำไรที่ได้จากทางแอดมินได้เลยค่ะ
แล้วก็ได้คุยกับทางเกษตรกรที่เป็น Key Farmer หรือเกษตรกรต้นแบบในการร่วมทำโครงการวิจัยเนี่ย ก็ถือว่า ผลตอบรับได้ค่อนข้างดีผมเล่าให้ฟังเองมันดูจะเหมือนขี้โม้ไปหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไป ให้ไปฟังนะครับเกษตรกรที่ได้ร่วมโครงการแล้วก็เป็น Key Farmer ด้วยผลตอบรับความสำเร็จแล้วก็ประโยชน์ที่รับจากโครงการเพิ่มข้าวเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับ พี่สมใจเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเข้าร่วมโครงการเพิ่มข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วก็ทำไมถึงสนใจโครงการนี้ครับพี่
ปี63ค่ะปี63พอดีทางมหาลัยประสานไปว่าทางมหาลัยนะมี ร่วมกับไทยเซ็นทรัลมีโครงการจะทำแปลงสาธิตเพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ย ให้ธาตุอาหารให้ตรงกับความต้องการของพืช ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นโอกาสของเกษตรกรด้วยพี่ก็เลยสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะ
แล้ว โครงการที่เข้าร่วมเนี่ย ความสำเร็จของโครงการเนี่ยสิ่งที่พี่สมใจเห็นเนี่ยมันได้เพิ่มขึ้นจริงไหมตามโครงการเพิ่มข้าวเนี่ย
เพิ่มขึ้นจริงค่ะ เพราะว่าปีแรกปกติ ที่พี่ใส่ทั่วไปคือใส่ตามที่เคยใส่ยังไงก็ใส่อย่างนั้น ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันแต่ใส่ไม่ถูกสูตร
ครับ
ไม่ถูกสูตรไม่ถูกเวลาและไม่ถูกวิธีค่ะมันเป็นอะไรที่เราก็อาจจะมองข้ามไปตรงนั้น
อ่าฮะประโยชน์ที่พี่สมใจเห็นได้ชัดจากโครงการนี้คือยังไงบ้างครับพี่
ที่ได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
แล้วแปลงของพี่ติดถนนก็ มีคนหลาย ๆ คนผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะมาถามว่า
อ๋อ
เออพี่สนใจข้าวของพี่มันไม่ล้มนะ ข้าวรวงใหญ่นะอะไร ก็พี่ก็แนะนำว่า
อ่า
เราต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร ถูกที่ถูกเวลาด้วย ไม่ใช่ที่เราใส่ตามที่เราเคยใส่มา
อ่า
แบบบางทีมันไม่ได้ต้องการไนโตรเจน แต่เราใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง
ครับ
มันก็ไม่ได้มันไม่ได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
ครับ
ต้องขอบคุณทางไทยเซ็นทรัลทีวีจำกัดมหาชน แล้วก็ทางมหาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสเกษตรกรได้เรียนรู้ร่วมกัน มันเกิดประโยชน์ เพราะว่าที่เพิ่มข้าวสกลนคร เรามีศูนย์เรียนรู้โครงการเพิ่มข้าวด้วยค่ะ ซึ่งณตรงนั้นณตอนนี้ก็คือเป็นที่อบรมของเกษตรกรที่ต้องการรู้เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องการเพิ่มผลผลิตข้าวด้วยค่ะ ก็พี่ก็พอดีพี่เป็น ครูอาสาของตำบลเชียงเครือด้วย พี่ก็จะใช้ศูนย์เรียนรู้ที่ทางไทยเซ็นทรัลให้มาให้ความรู้กับลูกหลาน ไม่อยากให้เขา เห็นความตั้งใจของพ่อแม่ที่จะให้ใช้พื้นดินของเราที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เพิ่มผลผลิตให้กับสิ่งที่เขาทำอยากให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่ยังเด็กๆเลยด้วย
อ่า